โลกประณามไทยไร้มนุษยธรรม ตัดไฟฟ้าและน้ำมันเมียนมา เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากกรณี ดาราจีน ซิงซิงหายตัวไป โดยใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน ข่าวนี้ทำให้จีนโจมตีไทยอย่างหนัก กล่าวหาว่าไทยไม่ปลอดภัย กระทบต่อเศรษฐกิจของไทยอย่างรุนแรง แต่แล้วความจริงก็ปรากฏกลายเป็นว่าทั้งหมดเป็นแผนการของแก๊งชาวจีนเอง ไม่เกี่ยวข้องกับไทยเลย กระแสตีกลับอย่างรุนแรง ทั่วโลกรุมประณามจีนว่าขนาดคนชาติเดียวกันยังหลอกกันได้ทำให้จีนต้องพยายามกู้หน้าด้วยการกดดันไทยนำไปสู่เหตุการณ์ที่ไทยตัดสินใจหยุดจ่ายไฟฟ้าและน้ำมันให้กับเมียนมาขณะเดียวกัน เมียนมาพยายามตอบโต้ด้วยการเชิญ บี บี ซี สื่อระดับโลก มาตรวจสอบเมืองชเวโก๊กโก่ ซึ่งพวกเขาอ้างว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวและรีสอร์ทหรู เพื่อแสดงให้เห็นว่าธุรกิจที่นี่ดำเนินการอย่างถูกกฎหมาย และเราถูกไทยกลั่นแกล้ง แต่เมื่อทีมข่าว บี บี ซี เข้าไปสำรวจ พวกเขากลับพบความจริงแตกต่างโดยสิ้นเชิง แม้จะดูเหมือนศูนย์กลางธุรกิจที่หรูหรา แต่แท้จริงแล้ว เป็นฐานปฏิบัติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระดับนานาชาติ อาคารหรูหราเหล่านี้เต็มไปด้วยลูกกรงและระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนา เพื่อป้องกันไม่ให้เหยื่อหนีออกไปได้ เหตุการณ์นี้นำไปสู่ความกดดันระหว่างประเทศ โดยเฉพาะเมื่อไทยตัดสินใจหยุดจ่ายไฟฟ้า เพื่อตอบโต้และแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ขยายตัวมากขึ้น แม้จะมีการประท้วงอย่างต่อเนื่องจากเมียนมาก็ตาม การตัดสินใจเพื่อแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ แล้วตัวการหลักคือใครกัน